คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ คุณผู้ฟังเคยมีความคิดนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งแค่ไหนคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะทำไว้ก่อน เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ก่อนนะ เอ้ย ขี้เกียจอ่ะ อีกแป๊บนะ อีกแป๊บ นะ อีกนิดเดียว ไว้ก่อนละกัน คำพูดแบบนี้ค่ะ เป็นคำพูดของสิ่งที่เราเรียกว่าผัดวันประกันพรุ่งค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าพฤติกรรมการผัดวันประกันพรุ่ง เป็นพฤติกรรมของคนที่บริหารเวลาไม่เป็น ไม่สามารถที่จะจัดการเวลาของตัวเองได้นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่เป็นปลายเหตุค่ะในเรื่องของการบริหารเวลา แต่จากงานวิจัยนะคะบอกว่าคนที่ผัดวันประกันพรุ่งนะคะ เกิดจากความรู้สึกค่ะที่ตัวของเราเองนั้น รู้สึกว่าเราอาจจะไม่มีความสามารถมากพอในเรื่องเรื่องนี้ เราไม่มั่นใจตัวเองว่าเราจะทำเรื่องเรื่องนี้ได้ไหม เรารู้สึกว่าเรากังวลว่าถ้าทำออกมาแล้วคนอื่นจะชอบหรือไม่ชอบ อยู่ลึกๆค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องผัดวันประกันพรุ่งค่ะ เป็นปัญหาด้านอารมณ์ของบุคคลคนนั้นค่ะ นั่นหมายความว่ามันสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าบุคคลคนนั้นอาจจะเกิดความสงสัยในตัวเองอยู่ คนทั่วไปอาจจะบอกว่าเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ เพราะลึกๆแล้วนะคะคำว่าไม่รับผิดชอบนั้นมันหมายถึงว่าเขาไม่แน่ใจจริงๆว่าเขาจะทำสำเร็จไหม เพราะนั้นณเวลาตอนช่วงผัดวันประกันพรุ่งค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกดีจังเลย เพราะมันทำให้เขาได้ทำอะไรที่สบายๆ เช่นอาจจะดูหนัง ฟังเพลง นอน อะไรก็ตามที่รู้สึกว่า เอ้ย ไว้ก่อนช่างมัน เดี๋ยวค่อย ณ เวลาที่เราใช้ตรงช่วงนั้นนะคะ มันจะให้ความรู้สึกที่สบายๆ ผ่อนคลาย ทำให้คนเราเองเนี่ยเลยติดนิสัยของความรู้สึก ฉันอยากจะเสพความรู้สึกเนี้ย พฤติกรรมของการผัดวันประกันพรุ่ง ก็เลยจะมีอยู่เป็นช่วงๆ หรือเป็นห่วงๆ หรือถ้าแต่ละคนมีมากกว่านั้น จะกลายเป็นนิสัยที่ติดตัวเรา การผัดวันประกันพรุ่งแบบนี้ค่ะ เป็นการผัดวันประกันพรุ่งที่เรียกว่าปล่อยให้มันเป็นไป เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่จะต้องทำจริงๆแล้วค่ะ คนกลุ่มนี้จะรู้สึกโอ้โห มันกดดันมากๆเลยนะคะ รู้สึกได้ว่าชีวิตนี้แบบมันเครียดจังอ่ะ มันวิตกกังวลจังอ่ะ แล้วก็มันรู้สึกผิด รู้สึกแย่กับตัวเอง รู้สึกโอ้ไม่น่าเลยอ่ะ รู้อย่างนี้นะ มันจะมาเป็นคู่กันเลยนะคะ เดี๋ยวก่อน กับคำว่ารู้อย่างนี้นะ ถ้ารู้อย่างนี้นะ ทำตั้งแต่แรกก็ดีอ่ะ และเป็นไปได้ไหมคะว่าเราอาจจะใช้วิธีของการโทษตัวเองหรือการโทษคนอื่นไปได้ ก็ทำไมอ่ะเธอไม่เตือนฉันเลยอ่ะ โหรู้อย่างนี้นะฉันทำตั้งแต่แรกมันก็เสร็จไปแล้วอ่ะรู้อย่างนี้ไม่ไปด้วยดีกว่าเขาไม่น่าชวนเราเลยอ่ะ ซึ่งมันเป็นการโทษแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกผิด เมื่อเกิดความรู้สึกผิดค่ะก็จะรู้สึกบั่นทอนตัวเองความภาคภูมิใจมันก็จะต่ำไปอีกเพราะผลผลิตของงานที่ได้ค่ะมันจะไม่ค่อยดีนักและสิ่งนี้ก็จะสร้างให้เกิดความเครียดแต่เมื่อความเครียดนะคะในสถานการณ์ที่ผ่านไปและเราไม่ได้ปรับพฤติกรรมตัวเองใหม่เมื่อเจอสถานการณ์ใหม่ขึ้นมาค่ะสมองของการจดจำช่วงเวลาที่ชิลช่วงเวลาที่สบายในช่วงที่เราผัดวันประกันพรุ่งมันจะเริ่มทำงานอีกในสถานการณ์ใหม่ๆขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้มันก็เลยจะกลายเป็นนะคะวงจรหรือเป็นวัฏจักรค่ะทำให้คนเรานั้นเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับคำว่าผัดวันประกันพรุ่งไม่มีที่สิ้นสุด ตอนนี้ค่ะมันน่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง จริงๆแล้วผัดวันประกันพรุ่งมีอีกลักษณะหนึ่งนะคะที่ไม่ใช่เป็นลักษณะของการปล่อยแบบให้มันเป็นไป แต่เป็นผัดวันประกันพรุ่งภายใต้ความตั้งใจค่ะที่อยากให้เกิดขึ้น คนที่ตั้งใจผัดวันประกันพรุ่งค่ะ จะว่าไปแล้วคนพวกนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนก็คือคนที่ถ้ามีเวลานะคะให้ทำงานเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วถ้าเขามีช่วงเวลาที่จำกัดเช่นมีระยะเวลาทำงานคือ4อาทิตย์เขาบอกตัวเองว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อน เขาใช้ระยะเวลาที่ทำจริงๆเนี่ยคือสัปดาห์สุดท้ายหรือ2อาทิตย์สุดท้ายที่ทำหรือบางคน3วันสุดท้ายที่ทำ แต่ปรากฏว่าผลงานของคนกลุ่มนี้ค่ะ ได้ผลงานที่มีประสิทธิภาพเขารู้สึกว่าเขาท้าทายตัวเองความคิดนะคะสร้างสรรค์เอ่ยการแก้ปัญหาเอ่ยหรือความคิดเนี่ยมันพรั่งพรูออกมาเยอะมากภายใต้เวลาที่จำกัด ไม่ใช่ทุกคนที่ผัดวันประกันพรุ่งและทำได้แบบนี้ ด้วยคำว่าไฟรนก้นนะคะของคนสองคนอาจจะได้ผลผลิตงานที่แตกต่างกัน ถ้าไฟรนก้นของคนแรกเป็นแบบปล่อยให้มันเป็นไปการที่เขาเกิดไฟรนก้นนั้นนั่นหมายความว่าประสิทธิภาพของงานมันจะออกมาได้ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานหรือมันสร้างให้เกิดความเครียด ในขณะที่ไฟรนก้นค่ะของคนที่สองพฤติกรรมเขาก็ทำแบบนี้แหละแต่งานเนี่ยออกมามีประสิทธิภาพแล้วเขาก็รู้สึกท้าทายมีพลังนะคะรู้สึกว่าแอคทีฟในตัวเองอุ้ยสนุกมากกับการทำอันนี้คือเป็นแบบที่สองค่ะ เราเองต้องพิจารณาดูแล้วค่ะว่าการผัดวันประกันพรุ่งของเราค่ะที่เราทำโดยส่วนใหญ่นั้นเกิดแบบไหนมากกว่า ถ้าเรารู้สึกว่ามันมีความเครียดเยอะมากกว่าเวลาเราผัดวันประกันพรุ่งนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเรากดดันมากเลยนั่นหมายความว่าเราอาจจะเป็นประเภทที่เรียกว่าผัดวันประกันพรุ่งแบบ ปล่อยให้มันเป็นไป เพราะฉะนั้นยิ่งสร้างแบบนี้เท่าไหร่ค่ะ มันยิ่งทำให้ตัวเราเองรู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าในตัวเองในที่สุดได้ ดังนั้นแล้วนะคะ อยากจะลองชวนคุยว่า ในหลายๆคนที่อาจจะบอกว่า เอ้ย แต่ตัวเองเป็นแบบที่2นะ แต่ต้องถามว่าเวลาไฟรนก้นแบบที่2ค่ะ ใช่ไหมว่าทุกงานค่ะ ออกมาได้อย่างมีคุณภาพ ถ้าใช่บ้าง ไม่ใช่บ้าง อุ๊ย เราต้องกลับมาทบทวนตัวเองแล้วล่ะค่ะว่าสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะ เรานั้นเป็นอารมณ์ แค่ชั่ววูบหรือเปล่า เพราะอย่างที่กล่าวไว้นะคะว่าการผัดวันประกันพรุ่งค่ะ เป็นปัญหาทางอารมณ์นะคะ ไม่ใช่ในเรื่องของปัญหาด้านการบริหารเวลา แต่เรื่องของการบริหารเวลาค่ะ เป็นผลของการที่เรามีปัญหาทางอารมณ์ตรงนี้ค่ะ ออกมา ก็เลยทำให้เราบริหารเวลาได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแก้ต้นตอของการผัดวันประกันพรุ่ง แบบที่เรียกว่า ปล่อยให้มันเป็นไป แล้วก็ไม่เกิดผลผลิตที่มีประสิทธิภาพ สิ่งที่เราจะทำได้นะคะ ข้อแรกค่ะ อาจจะเริ่มต้นจากเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความรู้สึกของการผัดวันประกันพรุ่งขึ้นมาเนี่ย ให้เราได้ทบทวนตัวเองเลยนะคะว่า ณ ขณะนั้นความรู้สึกตรงนั้นค่ะ จริงๆแล้วเรารู้สึกเช่นไรที่แท้จริง กังวลไหม พยายามที่จะรู้สึกเหมือนกับตัวเองนั้นซุก ความรู้สึกที่เครียด ที่ไม่มั่นใจ ที่รู้สึกว่าไม่อยากทำ ไว้อยู่ภายในหรือเปล่า ถ้าเราเริ่มสังเกตตัวเองได้นะคะ ว่าเราเป็นเช่นนั้นค่ะ ลองสังเกตด้วยว่าร่างกายณตรงนั้นมันเป็นยังไง มันพยายามที่จะตัดเลย ไม่คิด ไม่อยากคิด กลัว ที่จะคิด ถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นด้านลบมากกว่าด้านบวก แบบนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะทำได้คือเริ่มที่จะคลายความกดดันให้กับตัวเอง บอกกับตัวเองค่ะว่า ฉันอาจจะไม่ได้ทำ ในสิ่งนี้ได้ดีที่สุด แต่ฉันสามารถที่จะเรียนรู้จากสิ่งที่ ฉันทำไม่ดีที่สุดจากคนที่ทำได้ดีกว่าได้ ถึงแม้งานชิ้นนี้ จะออกมาแล้ว มันจะมีแค่คะแนนพอใช้ หรืออาจจะไม่ได้ เป็นสิ่งที่ทำแล้วเทียบกับคนอื่นได้มากพอ แต่ยังไงก็ตาม ฉันสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ ถ้าเราได้บอกตัวเองเช่นนี้ค่ะ การที่เราจะลดความกดดันกับตัวเอง มันจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น เขาเรียกว่าเราต้องเริ่มต้นจากการมีสติและให้ความกรุณากับตัวเอง เทคนิคที่2นะคะ ที่เราจะทำได้ก็คือ ให้ ลองที่จะมองภาพตัวเองค่ะ ในภาพอนาคต ว่าถ้าทำสำเร็จค่ะ ในภาพนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไร คำว่าทำสำเร็จหมายถึงว่าทำงานชิ้นนั้นทำสิ่งนั้นได้สำเร็จเช่น ถ้าเราคิดว่าเราจะจัดของนะคะ จะจัดบ้าน ให้ลองมองภาพว่าถ้าวันที่เราจัดบ้านได้สำเร็จเนี่ย มันจะรู้สึกยังไงอ่ะ มันจะเป็นแบบไหนอ่ะ มันจะหายเหนื่อยอ่ะ มันจะรู้สึกสนุกจังเลยอ่ะ ระหว่างทางตรงนั้น ตรงนี้ก็สามารถช่วยนะคะ ตัวเราให้รู้สึกว่าเราจะเร่งนะคะ หรือลงมือทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ หรือแบบที่3ค่ะ ที่เราสามารถปรับตัวเองค่ะ ให้ดีขึ้นได้ ก็คือใช้เทคนิคนะคะ ของการทำสิ่งที่ชิลให้มันยากขึ้น การทำในสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันง่ายขึ้นค่ะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่น่าสนใจนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มจะชิล เพราะเราอยากจะผัดวันประกันพรุ่ง พยายามทำเรื่องนั้นให้ยากขึ้น สังเกตว่าเวลาเราผัดวันประกันพรุ่ง เราจะทำพฤติกรรมอะไรแทน เช่น เราจะเริ่มเข้าไปเล่น Facebook เราจะเริ่มใช้โซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้วิธีการคือลบแอปพลิเคชันพวกนั้นออกไปเลยจากมือถือของเราค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยากจะใช้มันจะมีความลำบากอะค่ะ ต้องติดตั้งต้องหา password ใส่ password แบบยากๆเลยนะคะ ที่เรียกว่าต้องกดไปกดมา ทำให้เรารู้สึกว่ามันขัดใจอะว่าเหนื่อยจังอะ ถ้าเราทำแบบนี้เมื่อเริ่มต้นเข้าในสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนเรื่องอื่นทำแทนเนี่ยได้ยากขึ้น เราจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากเข้าละ แต่ในสิ่งที่เราตั้งใจว่าจะทำค่ะ ลองทำให้มันง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครอยากจะออกกำลังค่ะ และอยากจะออกกำลังกายตอนเช้า แต่เป็นคนที่ขี้เซาอ่ะ ตื่นเช้ายากจัง สิ่งที่เราทำได้ง่ายขึ้น เพราะเราตั้งใจว่าเราจะทำให้ได้ และไม่ผัดแล้วผัดอีกผัดอีกผัดแล้ว เริ่มต้นเลยอาจจะใช้วิธีการว่าใส่กางเกง วอร์ม ออกกำลังกายไว้เลยตอนช่วงนอนนะคะ เสื้อผ้าที่พร้อมสำหรับการวิ่งหรือการออกกำลังไว้ก็ได้ หรือมีอุปกรณ์ค่ะที่เราจะหยิบฉวยได้ง่าย แล้วก็ทำให้เราพร้อมสำหรับการออกกำลังได้ทันที เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเรื่องที่เราจะผัดวันประกันพรุ่งให้เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น และเรื่องที่เราพยายามที่จะเลี่ยงค่ะ ให้เป็นเรื่องที่ยากขึ้น เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคที่จะช่วยทำให้เราลดการผัดวันประกันพรุ่งของเราได้นะคะ และเริ่มแยกประเภทให้ได้ค่ะว่า เวลาเราใช้แรงที่เรียกว่าเป็นไฟรนก้นค่ะ ต้องเป็นสถานการณ์แบบไหน เหตุการณ์แบบไหนค่ะ ใช้แล้วมันจะมีประสิทธิภาพ และเรื่องราวแบบไหนที่ใช้แล้วมันจะทำให้ผลผลิตเราต่ำลงนะคะคำว่าสติ คำว่าการรู้เท่าทันตัวเอง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ลองค่อยๆฝึกตัวเองไปทีละนิดนะคะ และการเปลี่ยนแปลงตัวเองจะเกิดขึ้นได้ในแต่ละวันค่ะ เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ พบกันครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ